นักปั่นทุกท่านไปลงทะเบียนนะครับเชิญนักปั่นทุกท่านไปลงทะเบียนเมื่อลงทะเบียนเสร็จที่เรียบร้อยแล้วท่านเดินตามถนนสายกลาง
ก็หลายท่านได้มีการสอบถามมาว่านำจักรยานมานั้น
นะครับไปจนสุดร้าน
บางท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าจะมีการสมัครหน้างานไหม วันนี้เราประกาศชัดๆครับว่า
ครับ มีอาหารไว้คอยบริการให้กับนักปั่นทุกท่าน
ยุวสมาคมตั้งแต่วันที่ 10
เวทีขอให้ท่านนั่งนะครับแต่ว่าถ้าจะยืนข้างล่างก็ไม่เป็นไรครับ
อาหารนะครับ อาหารอยู่ด้านในนะฮะ
เราให้สิทธิ์ท่าน
อยู่ด้านใน รับสมัครไปแล้วครับ
ครับจะมีเวลาพอสำหรับนักปั่นนะครับเมื่อท่านทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคอยบริการท่านหลายมุมหลายสถานที่ด้วยกันสำหรับท่านที่จะถ่ายภาพนะครับท่านที่จะถ่ายภาพ เป็นที่ระลึกบนเวทีแห่งนี้ก็ขอเชิญนะครับนั้นขึ้นไปยืนถ่ายภาพได้เลย
เต้าหู้อยู่ด้านใน วันนี้เรายินดีต้อนรับครับ
หรือว่าจะถ่ายด้านหน้าถ่ายมุมไหนก็ได้ครับก็ขอเชิญ บริการท่านอย่างมากมายนะครับเรามีเครื่องดื่มหลายชนิดเรามีเครื่องดื่มอย่างมากไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ท่านเดินทางมาถึงแล้ว ได้เวลาแล้วนะครับ เราจะเริ่มนักปั่นทุกท่านอยู่แล้วและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านอยู่แล้วนะครับก็ได้บริการท่าน นะครับลำดับเข้าร้านแต่ตามอาคารต่างๆนั้นทางวิทยาลัยการอาชีพนั้นก็ได้เปิด มา
ครับ พูดดังๆไม่ได้เดี๋ยวตกใจ
โอเค J1406 ชื่อสุชาดาถนอมศักดิ์
ถ้าสมัครแล้วต้องมีครับ ว่าตาม กับผมที่จะ คือชวลาแห่งชีวิต
คือชวลาแห่งชีวิต
ภราดรภาพ
ภราดรภาพ
ไม่มีขอบเขตในเรื่องชาติ
ไม่มีขอบเขตในเรื่องชาติ
เสรีชน
เสรีชน
และวิสาหกิจเสรี
และวิสาหกิจเสรี
การปกครอง
การปกครอง
อยู่ที่กฎหมายมากกว่าบุคคล
อยู่ที่กฎหมายมากกว่าบุคคล
บุคลิกภาพของมนุษย์ขอบคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณทุกท่านครับขอเชิญท่านนั่งครับ การนำร้องเพลง อยู่นะครับ เรียนท่าน นักปั่นทุกท่านนะครับ อย่างยิ่งนะครับวันนี้ได้เดินทางมาร่วม เป็นเกียรติสำหรับพวกท่าน และก็นักปั่นทุกท่าน แล้วก็อยากจะ ประชาสัมพันธ์ให้สำหรับนักปั่น แล้วก็จะเปิด จิตอาสาเป็นขบวนการโดยท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ในวันที่ 28 เช้า เวลา 9 นาฬิกาที่พระลานพระราชวังดุสิต อันนี้ผมก็จะขอกราบเรียนเชิญ และก็เรียนเชิญทุกท่าน ในทาง ลบบ้างนะครับบวกบ้างก็ฝากท่านด้วยนะครับสิ่งไหนที่ท่านไม่เห็นกับตาท่านอย่าไปพูดต่อ สิ่งไหนที่ดีท่านก็สืบเนื่องในการประสานงานกันต่อไปอย่างวันนี้ ผมได้พูดประเด็นหลักๆให้ท่านทราบโดยจิตอาสาหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ข่าวต่างๆในโซเชียลในการพูด นะครับในสิ่งที่ดี ก็ขอขอบคุณ ทุกๆท่านนะครับแต่ในสิ่งที่เป็นทางที่ไม่ดี นะครับท่านที่สื่อต่อไปท่านก็ทราบดีแล้วว่า มาตรการ ที่รัฐบาลท่านประกาศพระราชวังดุสิต ให้ประชาชนทุกคนออกไปร่วมนะครับแสดงออกถึงความจงรักภักดี อันนี้ชัดเจนแล้วเช้าวันเสาร์ นะครับรัฐบาลท่านก็จะทำพิธีตักบาตรยาวรางกูลในการชิงถ้วย ประทานพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาณ บัดนี้ ในหัวใจ ปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน